ชาร์จแบตอยู่พี่อยากถ่ายว่ะ
มาหันมาถ่ายรูปหน่อย มาถ่ายรูปกับ
ไม่ได้ฮะ
นั่นแหละฮะ เร็วเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ออกสื่อไม่ได้ฮะ
อ๋อสื่อไม่ได้โอเคครับ1 2 3บังแม่ลูกบังแม่มาข้างนี้ บังแม่บังแม่
บังแม่
โอเค
แม่ก็อ้วนเลยสิตอนนี้
1 2 3ครับ นิ่งนิดนึงขอนิ่งนิดนึง ขอนิ่งนิดนึง1 2 3ครับ โอเค
ขอบพระคุณครับ เชิญฮะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราถ่ายรูปได้นะครับรีบถ่ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาปิดไฟแล้วเขาจะไม่ให้เราถ่าย
นี่ถ่ายเบื้องหลังศิลปินโอ้ชอบมากเลย
ห้ามใช้แฟลชนะครับ
ห้ามใช้แฟลชนะจ๊ะ
คอนโดได้ค่ะแต่
โอ้โห
ใครจะซื้อไม่
ขอสักที
เบียร์ถ่ายกล้องหน้าให้ป้า
ไปหาด้วยไปหามุมไฟก่อน
ไปด้วยนะ
ไอ้มุมเนี่ยแหละน่ากลัว นะมุมอย่างเงี้ยน่ากลัว ไอ้มุมไฟอย่างเงี้ย
ขาวดีตรงนี้แหละ แม่แฟลช มาเต็ม
ได้ไหมได้ไหม
ได้ฮะ
สว่างนะ
ก็ถ่ายแล้วจะได้ดูรูปไหมคะ
ไม่ได้ดู
เราจะไปตามดูที่ไหน
ตัดที่ไหนอะ
ให้ทางกันไหน
กันไหนคือ
เราไปดูที่ไหน
เรียนวังรน
ดู พี่เขาจะดูรูปที่ไหนพี่ก็ถาม
ไม่ ขอไลน์พี่เข้าไว้ดิ
ไปถ่ายเล่นๆเดี๋ยวพี่เขาลงจริง
เดี๋ยวมาตอบ
เดี๋ยวมาตอบเดี๋ยวมาตอบ
เดี๋ยวมาตอบว่ามันจะมีอะไรให้เฉพาะแบบไม่ได้ตอบค่ะแต่จริงๆแล้วว่าข้อมูลจะถูกกด
อยากได้มุมนั้นมากเลย
ต้องบอกมือว่าต้องใส่มงกุฎพระราชาด้วยนะ
อยากได้มุมนั้นได้นิดหน่อย10 บาท
ใครอยากเห็นทำไปเล่นไอซ์สเก็ตบ้าง
อยาก
โอ้โห
อยากถ่ายน่ากลัว
เร็ว
น่ากลัวตรงนี้นะ
ข้างหลังครับ
ใครออกสื่อไม่ได้หลบนะจ๊ะ
เอาเราถ่าย
ข้างหน้าเราอย่าหลบนะ หลบตาย โอเค
จะได้กลิ่นตลอดเวลาขนาดนี้
ฉันหลบได้แต่ข้างหน้าฉันห้ามหลบ
แอบเล่นกีฬาเหรอ
นั่นนั่น และทีศิลปินแอบเล่นนะไม่ใช่ละ
ได้เห็นไม่มีแอบ
ไม่เสียที เอออ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
แต่มุมนี้ถ่ายรูปสวยแล้ว
จับกันทุกคน
เลียงเลียง
ไม่อ่ะ
เดี๋ยวคอก็เคล็ดหรอก
ชอบอยู่เงี้ย ดังแก๊ป
โอ้โหพี่ยากไป
ถ่ายได้
พี่เรียกพี่เขาไปถ่ายด้วย
ได้เข้ามาเลยฮะ อ่ะพอก่อนค่ะ โอเคเชิญฮะ